ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เราจะมา unbox เจ้า dripper ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น dripper รูปทรงภูเขาไฟฟูจินะครับ ซึ่งได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะ ตัวนี้มันจะมีหลายสี แต่วันนี้เราสั่งมาด้วยกัน 2 สีนะครับ มีสีเหลืองกับสีฟ้านะครับ แต่จริงๆมันจะมีสีเขียวสีขาวแล้วก็ สีอื่นอีกนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราสั่งมา 2 สี ซึ่งอันนึงเป็นของลุงม้าอีกอันนึงเป็นของพี่เติ้ลนะฮะ แต่เรายืมมาแกะให้เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ มา ก็นี่นะครับ ดันออกมาอย่างนี้แฟบ ฟึบฟึบฟึบ นี่คือกล่องเขานะครับ นี่ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ เปิดมาปั๊บนี่ ก็อันนี้เป็น ตัวภาษาญี่ปุ่นนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการใช้นะฮะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาดต่างๆนะครับ แต่ว่า อ่านไม่ออกนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย นี่ภาษาญี่ปุ่นล้วนๆนะ เดี๋ยวเอาไปให้พี่ตุ๋ยแปลให้นะ พี่ตุ๋ยเก่งภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไปเรียนอยู่ญี่ปุ่น โอเค เปิดออกมาปั๊บ ปั๊บ ก็จะมีถ้วยนะครับ มีที่รองนะครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเรานี่ เจ้าฟูจิซังตัวนี้นี่เองนะครับ นี่หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวสัมผัสก็จะสักๆหยาบๆนิดนึงนะครับ อันนี้มันเป็น dripper ที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้กระดาษกรองเลยนะครับ คือตัวนี้มันกรองได้ด้วยตัวของมันเองเลยนะฮะ นี่แบบนี้ ฟึบ วิธีใช้ก็เดี๋ยวจะมีแก้วนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาวาง แล้วเราก็ drip นะครับปึ๊บ นี่ อันนี้นะฮะ สีฟ้านี้เป็นของพี่เติ้ลนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราแกะของเราที่มันเป็นสีเหลืองให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ drip กับไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ เพราะตัวนี้เดี๋ยวต้องเอาไปคืนพี่เติ้ลนะ ไม่ได้บอกไว้ว่าจะยืมมา drip นะ ยืมมาแกะโชว์เฉยๆ โอเค ข้างนอกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ข้างในก็จะเป็นสีประมาณสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะนะก็จะมีความหยาบๆสากๆอยู่นะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีถ้วยนะครับ นี่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ ลักษณะมันจะเป็นถ้วยอย่างนี้นะครับ มี2สีที่ผมมีนะ แต่จริงๆมันมีสีอื่นอีกนะครับ มีสีขาวสีเขียวอะไรเงี้ย แต่ว่า คนนิยมจะเล่นสีฟ้ากันเยอะที่สุดนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเห็นจากคนที่เขาใช้สักพักมาแล้วนะครับ ไอ้ตรงบริเวณที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยมันจะออกอมเหลืองนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าถ้าใช้อันที่มันเป็นสีเหลืองอ่ะน่าจะ work นะ ก็เลยสั่งสีเหลืองมานะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีสลักมาด้วยนะครับ Made in Japan นะครับ ตรงนี้ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมา drip กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่วางนะครับ มันจะวางไม่ค่อยพอดีกับไอ้เจ้าตัวแก้วตรงนี้นะ ถ้าใครจะใช้พวกไอ้แก้ว drip อย่างเงี้ยนะครับของ Hario นะครับ เราก็ต้องวางเจ้าตัว dripper ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยวางมันลงไป มันก็จะอยู่ได้นะครับ มันก็จะพอดีขึ้น แต่อีกวิธีหนึ่งที่ลองแล้วก็คือกลับด้านนะครับ แล้วก็วางมันลงไป มันก็จะ ไม่เอียงกระเทเร่เท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันวางกับแก้วได้เลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแก้ว แล้วคุณก็สามารถ drip ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องใช้ไอ้แก้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็อาจจะสะดวกดีเนาะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง ใช้ไอ้ตัวเนี้ยก่อนแหละ นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หรือจริงๆถ้าไม่ใช้ก็วางอย่างนี้เลยก็ได้นะ ก็สะดวกดีนะ เนี่ยวางแหมะอย่างเงี้ยมันก็พอดีนะ มันก็ได้อยู่แหละ โอเค เรามาเริ่มด้วยการบดกาแฟนะครับ นี่ ฟึบฟึบฟึบ ใช้กาแฟประมาณ 15 กรัมเหมือนเดิม ได้กาแฟน้ำหนักตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ฮึบ ทีนี้ก็ใช้ที่บดนะครับ วันนี้เราก็จะบดอยู่ที่ประมาณ 16 นะครับ 15-16 คลิกเนี่ยนะครับสำหรับใช้ เจ้าตัวบดของ Comandante ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวท้ายคลิปจะลองเอาเมล็ดกาแฟมาบดแล้วให้ดูแล้วกันว่าแต่ละคลิกเนี่ยความหยาบมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำเป็นชาร์ตให้ดูเลยว่า ประมาณกี่คลิกนะครับ ถึงจะเหมาะสมกับการทำกาแฟประเภทไหนนะครับ แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพราะว่าเมล็ดกาแฟมันมีคั่วอ่อนคั่วแก่นะครับ แล้วก็มีขนาดของเมล็ดที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ แต่ว่าเราจะบดให้ดูคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็เอาไว้เป็นไอเดียลองปรับจูนสำหรับคนที่ไม่อยากจะเสียเมล็ดกาแฟมากจนเกินไปนะครับ ในการแบบมาลองจูนลองตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น guideline ให้ดูท้ายคลิปนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวมาบดเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเริ่มดริปนะครับเราก็ต้องมีการเทน้ำร้อน warm ตัว dripper ตัวนี้ก่อนนะครับแต่ว่าลืมกดอัดวิดีโอนะครับก็เลยต้องมาขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเริ่มดริป โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับแล้วก็เอากาแฟใส่เข้าไปนะครับ ฟึบ เราก็จะดริปในอัตราส่วนที่เราเคยดริปมาก่อนหน้านี้นะฮะ ฟึบกด ให้มันเป็น00ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดริปกัน นะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเลยจ้า ก็พอเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ยก เจ้าตัว dripper ออกมาได้เลยนะครับแล้วก็วางในถ้วยนี่เราก็จะ ได้กาแฟแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกาแฟที่เราดริปจาก dripper ฟูจิกันนะครับว่าเป็นยังไง กลิ่นดี ก็ดริปออกมาแล้วครับรสชาติก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวที่ดริปครั้งก่อนนะครับเพราะว่าผมใช้เมล็ดเดิมนะ จากที่เคยดริปมาแล้วนะครับที่รอบก่อนที่ใช้เป็น Gem Series นะครับที่เป็น dripper รูปเพชรนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าตัวฟูจินี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับรสชาติก็ถือว่าใกล้เคียงเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเมล็ดกาแฟมาค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยนะครับทำให้เราดริปง่ายนั่นเอง งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวจะมา ลองบด เมล็ดกาแฟจากที่บดตัวนี้ให้ดูนะครับว่าแต่ละคลิกเนี่ยมันมีความหยาบละเอียดแตกต่างกันประมาณไหนนะครับสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบดเมล็ดกาแฟให้ดูนะฮะแต่ก่อนอื่นขออนุญาตเคลียร์ทำความสะอาดนิดนึง โอเค ปุ๊บ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ ทำความสะอาดมันนิดหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว ตั้งให้มันเป็น0ก่อน เราก็มีเมล็ดกาแฟอยู่นะครับอันนี้เป็น คั่วกลางนะครับถึงคั่วเข้มนะวันนี้เราจะมาเทส1 2 3 4 5 6ให้ดูกัน6ระดับด้วยกันนะครับโดยที่เราก็ไม่ได้คิดเองเออเองนะว่าความละเอียดประมาณไหนควรจะใช้ทำอะไรนะครับเราก็จะใช้ชาร์ตเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะฟีดภาพไว้ให้ดูนะครับว่าที่เราบดเนี่ยว่ามันอยู่ประมาณเลนจ์ไหนนะครับ ขออนุญาตวางไมค์แล้วกันนะเพราะถ้างั้นก็จะแกว่งไปแกว่งมาตึ้ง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 นะอ่ะ ระดับต่อมานะครับ10คลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในระดับต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไป นี่จะเป็น5 10 15 20 25 30นะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยระดับ5เนี่ยก็คืออาจจะทำแบบเป็นแบบเฟรนช์ฟรายแบบละเอียดมากๆเลยนะครับสามารถทำเอสเปรสโซ่ได้แล้วแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยสักเบอร์10ก็ไม่น่าเกลียดนะครับสมมุติถ้าใครรู้สึกว่าไม่อยากจะให้มัน ละเอียดจนเกินไปนะครับส่วนมาที่เบอร์15เนี่ยก็จะเป็น เบอร์ที่ไว้สำหรับ drip นะครับ ก็จะเป็นแบบเริ่มต้นสำหรับ drip นะครับ แต่ใครรู้สึกว่าเวลา drip แล้วน้ำมันไหลช้าเนี่ย ก็อาจจะขยับเบอร์มาเป็นสักประมาณ 20 ก็ได้นะฮะ ตัวนี้นี่มันก็จะอยู่ในระดับที่เรายังใช้ drip อยู่นะ แล้วถ้าใครทำ cold brew หรือ French press นะครับ สักประมาณ 25กำลังสวยนะ แล้วก็ถ้าใครทำ cold brew เราต้องการให้มันเป็นหยาบๆนะครับ ก็ประมาณ 30 ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็น ไอเดียในการเอาไปบดกาแฟได้นะครับ
เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับ อันนี้เบอร์ 5 นะครับ ก็สามารถทำเอสเปรสโซ่ได้ แต่สมมุติว่าถ้ามันละเอียดไปนะครับ เราอาจจะขยับมาเป็นเบอร์ 10 เบอร์นี้ก็ยังสามารถทำเอสเปรสโซ่ได้นะครับ ต่อไปก็คือเบอร์ 15 ซึ่งเป็นเบอร์ปกติที่ผมใช้ทำดริปกาแฟอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าน้ำมันไหลช้าเนี่ย เราก็ขยับเบอร์บดก็ได้นะครับ เป็นเบอร์ 20 มันก็จะหยาบมากขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นเบอร์ 25 นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการทำ cold brew หรือจะเป็นเบอร์ 30 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนั่นเอง อันนี้เป็นภาพของทั้ง 6 เบอร์บดนะครับ ก็คือ 6 คลิกที่แตกต่างกันโดยใช้ที่บดมือของ Comandante นะครับ ยังไงก็ลองเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปลุงม้าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ว่าลืมอะไรนะครับ ลืมแปลคู่มือให้ฟัง พี่ตุ๋ยจาก Kyoto Street Photography นะครับ แปลมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่า มันแปลว่าอะไรกันบ้างนะครับ ข้อ1นะครับ เป็นฟิลเตอร์ที่ใช้งานได้นานปกติหลังใช้เนี่ยให้ล้างด้วยน้ำเปล่าทันทีทุกครั้งก่อนใช้ ให้ใช้น้ำเนี่ยล้างผ่านด้วยอุณหภูมิปกติหรืออุณหภูมิร้อนก็ได้นะครับ จะทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ขอให้เว้นจากการใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ข้อ2นะครับ เมื่อใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยก็จะตกลงเนื่องจากน้ำมันจากเมล็ดกาแฟนะ ในกรณีนี้ให้นำฟิลเตอร์ไปแช่ในหม้อนะครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ทำอย่างนี้ก็จะสามารถทำให้ฟิลเตอร์เนี่ยเคลียร์พวกคราบน้ำมันของเมล็ดกาแฟได้นะครับ ข้อ3นะครับ ถ้าใช้ไปนานกว่านั้นนะครับ แล้วต้มแล้วยังรู้สึกว่ามันยังมีพวกคราบน้ำมันของเมล็ดกาแฟอยู่นะครับ เขาแนะนำว่าให้ใช้เบกกิ้งโซดานะครับ เบกกิ้งโซดาเนี่ยใช้อัตราส่วนน้ำ1ลิตรต่อเบกกิ้งโซดา 1-3 ช้อนนะครับ ก็คนให้เข้ากันแล้วก็เอาไปตั้งไฟให้มันร้อนนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัว dripper ตัวนี้เอาลงไปแช่นะครับ มันก็จะช่วยเคลียร์ได้ หลังจากนั้นก็เอาไปล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครหาซื้อเจ้า dripper ตัวนี้นะครับ ผมได้มาจากเพจนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปกดดูแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ